กราบสวัสดีครับนานานักตกปลาเล็บซีทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว วันนี้พามาออกหมายครับ ดูสภาพหมายก่อนนะฮะ ลกหน้าดูครับผม โอเคครับ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะไม่รู้จะมีแต้มกันหรือเปล่า
ไปเยอะแยะไม่ไปแย่ง่ามไม้แม่งง่ามเดียวโดดๆเลยนะ เกือบเข้า ไม้กอไผ่
ก็ไผ่นู้นนะ
นะ
ก็ไผ่นู้นนะ
เออกอไผ่ หลังนาลุงอ่ะ
รอให้น้ำมันแห้งก่อนเถอะค่อยเข้า น้ำไม่แห้งไม่อยากเข้าอ่ะ
น้ำมันเข้าร่องทั้งนั้นร่องไผ่ด้วยทั้งนั้น โอ้มันกวนน้ำไปน้ำมันกระเพื่อมขึ้นมา ดูดิรอยน้ำกระเพื่อมขึ้นมาเยอะเลย
อืม
เช้ากัดหลายตัวนะอย่างเงี้ย5 ตัวนี้ ได้แค่3 ตัว 2 ตัวได้2 ตัว
ไม่ได้เอาขาตั้งมา ไม่ได้เอาขาตั้งมา
นี่เลย ที่บอกว่าห้ามถ่าย ออกมาก็จะ7 โมงแล้วเช้า
อยู่อยู่ อยู่ อยู่ อยู่ดิครับ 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 อยู่ดิครับ
ผมบอกว่าตาไม่อยู่นะ
จนได้ครับผม สคริปไปสคริปมาอยู่ฮะ
ผมบอกว่าตาไม่อยู่
เอ้ย นี่ครับกระป๋อมบีฮะ ใสสวยเลยครับ ตีตื้อสคริปไปสคริปมาครับผม โอ้ตื้อนานมากครับกว่าจะได้ตัวนี้ สุดยอดครับผม ใสสวยเลยฮะ นี่ประมาณ8 ขีดได้นะโจ โอเคครับสุดยอดครับตามกันต่อฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวหลุด ครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ